ฟุตบอลเปลี่ยนโค้ชมีจริงๆนะไรอัน เอ็มบิวโมตัวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมายอมรับเรื่องนี้เลยครับว่า เมื่อเปลี่ยนผ่านจากกุนซือรูเบน อโมริมมาเป็นไมเคิล คาริก บรรยากาศหลังบ้านปีศาจแดงดีขึ้นทันตาเห็นจริงๆ ทุกคนครับต้องยอมรับว่าผลงานยอดเยี่ยมเลยทุกคนย้อนนิดนึงสำหรับไมเคิล คาริกกุนซือใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับใช้คำว่าเป็นกุนซือชั่วคราวไปก่อนในระยะนี้ หลังจากที่เขาเข้ามารับงานต่อจากรูเบน อโมริมครับอดีตเฮดโค้ชเกมแรกที่คาริกต้องเจอโอ้โหต้องบอกว่าเป็นงานหนักมากนั่นคือแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ แล้วเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งผลของเกมนั้นทุกคนน่าจะเห็นกันเลยครับ ว่ามันคือชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2-0 ซึ่งแล้วถ้าเราไปดูในเกมเนี่ยมันไม่ใช่แค่สกอร์เท่านั้นหรอก ที่ยูไนเต็ดทำได้ดีกว่าทั้งรูปเกมโอกาสยิงประตูค่า XG ต่างๆเนี่ยยูไนเต็ดเหนือกว่าทั้งหมดครับซึ่งเรื่องนี้มันสะท้อนออกมาอย่างชัดเจนถึงความมุ่งมั่นฟอร์มการเล่นของนักเตะปีศาจแดงที่กลับมาดูมั่นใจ กลับมาดูมีชีวิตชีวาอีกครั้งไอ้ที่เขาเรียกว่าบอลเปลี่ยนโค้ชนั่นแหละครับทุกคนคือเราเคยได้ยินเลยครับว่าบอลเปลี่ยนโค้ชเนี่ยน่ากลัวและก็อันตรายเพราะนักเตะเหมือนกับได้แรงกระหายใหม่ๆได้รับบรรยากาศใหม่ๆเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างที่พวกเขาคิดว่าก่อนหน้านี้มันไม่ดีมันไม่ใช่เนี่ยให้มันกลับฟื้นขึ้นมาสู่ความถูกต้องในแนวทางอีกครั้งซึ่งเรื่องนี้ครับไรอัน เอ็มบิวโม ตัวรุกของแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันเลยครับว่าว่ะพอเปลี่ยนมาเป็นไมเคิล คาริกเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้มันดีขึ้นมากเอ็มบิวโมบอกว่าจริงๆนะมันเกือบจะทุกอย่างเลยมันเปลี่ยนไปหมดการซ้อมก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ววิธีการเราก็มีวิธีการใหม่ความรู้สึกมันแตกต่างออกไปจากเดิมเรารู้ว่าตอนนี้เรารู้สึกดีเรารู้ว่าเรามีเป้าหมายเดียวกันและเราจะเดินไปข้างหน้าเพื่อทำสิ่งสิ่งนั้นโค้ชกุนซือแต่ละคนแน่นอนพวกเขามีความเป็นตัวเองสูงมี character มีวิธีการของพวกเขาและผู้จัดการทีมคนนี้รู้จักแมนยูไนเต็ดปลอดโปร่งเขารู้ว่า ทุกคนต้องการอะไรและเราก็จะพยายามทำอย่างเต็มที่แน่นอนมันลำบากแหละกับการเปลี่ยนแปลงกับการที่เราจะต้องต่อสู้ตอนนี้แต่เชื่อเถอะเส้นทางข้างหน้าของแมนยูไนเต็ดพวกเราจะพยายามรักษาฟอร์มการเล่นนี้ไว้และทำงานอย่างเต็มที่ต่อไปนี่ครับทุกคนคือบทสัมภาษณ์ของแรนเอ็มบิวโมครับยืนยันชัดเจนการมาของไมเคิล คาริกทำให้บรรยากาศทำให้สภาวะต่างๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีขึ้นได้จริงๆ